ลืมหูสิบลืมหูสิบ เต้นใส่ฝนเลย เออ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบ่หูดมาโชคคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายรุ่นใส่แบบสไตล์รูปเปิดหน้าต่างมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบ่หูดมาโชคคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โนอายรุ่นใส่แบบสไตล์รูปเปิดหน้าต่างมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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  เช็คด้วย เช็คดีๆด้วยนะคะ ผู้เบา
เดี๋ยวมันออกมาสวัสดีนะ
โอ้ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆจ้า ลมผ่านพัดนองแล้วตาคลองผู้ลานผู้รี ดังมาวี วี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวยสาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหลลงเกมยุยย้วย วอนปู่นาคดำดนช่วยให้อายอวยหัวใจ คืนมา พี่อยู่วัดหรือเปล่าเนี่ย เสียงก้าววอ ใจห้ำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลายนัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวิหกนกกาพรำเพอหาเหมือนว่าจะ สั่งคำ อ้าว มองดูฟ้าภูเขาเดือใหญ่น้องมานางให้หวนบอกกะดึงกันกึ่งหนึ่งไม่กะพนาวันไอ้บ่หันหัวใจขึ้นโกลองยิดคอยก็น้อยก็ใหญ่ยังหาสองไอ้แย้มใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดหอดเด้หอยกอดเคยบรรจงโอบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอกใจเด้ความหักมาลมเท้าย้อนผู้บ่าวเข็มมาราใจดำ ไอ้บ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปีอายเอ้ยสั่งมามิซีลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้า รอคอย พออยากปล่อยเอิญดงเอิญหาว่าจะบ่แน่นปานแฟนเพชรผู้ว่าหรือไปอยู่สาวเอิญทางไกลอกพอใจลายเด้ทางนอกลมที่ต้องดังมาบ่อยๆมาละมาบ่อยๆใจม้อยละแมงแมงอีให้มองให้ต้องตองหน่วยใจ อยู่ไหนน้องรองเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้าวภูเขาลำผาภูแกงปลาไหลขึ้นมาแน่ทอนมาขอท้องแก้มอ่อนๆมาขอท้องแก้มอ่อนๆมีคนอ่อนสอนอายเคยลองดม สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามตามผู้ขาบ้านอายเนานังเสียงเอ่ยสังน้ำลมยัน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 ก็ยัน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 ได้ยินเอิดแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายอยู่เก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมาขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมือง เด้อ สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง จากกันวันออกพรรษาถึงเฮมันตาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีใส่ว่าฮักน้องคนดีเป็นหยังบ่มีจอมอ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกอทอมอ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลืมสาวบ้านนางให้ออกเขาเดียวให้อายไปกิน คง บ่คิดพอ บ่เงินบ่งอใช่ไหมพอคนใจหิน เจอดอกฟ้าอายคงลืมดอกดินสุขอุราสาวนาคงไม่ทวิน สุขอุราสาวนาคงไม่ทวินถึงตายเดดินคงสิไม่มามอง อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาเข้ามาลำได้งานทำยกผลคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสู่ป้อยหัวอกพังดังปอ ดังปอกหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนก่อไกลยกของโคตรสวกเลื่อนล่นตามนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำตารนรอชายคืนถิ่นสาวกาฬสินธุ์ ผิดหวังแล้วเออเออ เออ เออละนา
โอ้คักอีหลีพี่น้องนาฮัน
อายผู้มีเจ้าของแล้ว แมนเบิดเลยได้มือนี่ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณบ้านเอบีขอบคุณทีมแม่ป้าโนนสแบงด้วยขอบพระคุณพี่น้อง FC พลังเงียบ ขอบคุณค่ะ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอายละฟังไทยถึงสาวฝากมาก็เพื่อหางยาวเขาจะมาละขึ้นใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังไทย งานไหววัดธาตุพนมอายพาเดินสนจะสาลาวอิ่มใจจากวันนั้นละคิดฮอดเป่าอายได้แต่ฝันคิดฮอดเป่าไทยย่านได้แย่ใจอายสิลืมสาวลาว ขอบคุณจ้าจับมือซื่อๆก็ได้ ลมบอยบอยยื่นใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวฟังลำคอ คอนทองไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกภาษาลาวบ่าวไทยและโพเรือสิมาเข้าใจกันแสดงละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ลมบอยบอยยื่นใจลอยแค่ทอดผู้บ่าวฟังลำคอ คอนคงไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดอกก็สาวลาวบ่าวไทยและโพเรือสิมาเข้าใจกันแสดงละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เฮา ขอบคุณค่ะ อ้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ เพื่อนจับมือก่อน อ่ อีละอีอ่อนอ่อนละคนสีซอนละมือได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนละสีซอปาดใจ จะแฟนผู้ใดเป็นสีส้มตามลม อยากเทและอยากมาเห็นหน้าคนคอยขอท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงอาสีซอปากลมเนื้อแววแต่เสียงอาสีซอปากลมอยากพออยากชมและคือสิเป็นบุญละนา เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปสีซอนะคะ พี่น้องนครปฐมเคยสีซอบ่นอ
เคยสีบ่
เคยสีบ่นอคือมีเป่าตะแคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ว้าย
โอ้ว้าว นี่
จังสี่แล้ว
เจอหน่อย
อันนี้คืออะไรคะ ซอ
<laughs>
เจอของจริงเขาแล้วเรา
อันนี้ของนครปฐม
ซอนครปฐมเป็นอย่างนี้เหรอคะ ของแท้ปะเนี่ย กูเป็นของจริง
เออกูเป็นของแท้มึงต้องเจอสอกูแน่ๆ โอเค
เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปสีซอนะคะทั้งหมดจัดแถว
เฮ้ย
ซ้ายหัน ข้างล่างหันกันบ้างไหมคะ วันนี้มันอาจจะบรรยากาศอบอุ่นกันมากเลย
ซ้ายเมียน
บ้านเฮาหนาวหนาวพี่น้องคะ
เมียน
ลูกบินไปหอดหนาวอีหลีมันเริ่มหนาวแล้วมือตั้งแต่มือขึ้นนี่ หนาวครับ บินกลับมาคือจังสิเป็นใครอีกแล้วนี่ละ
อ่า
เพราะว่าอยู่นี่ก็ฮ้อนอีกแล้ว
ครับ
นะคะอุ้ยเหงื่อออกแล้วยิ่งสวยแดนเซอร์อ่ะ
สวยเลยใช่ไหม
เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเต้นแรงๆแล้วเหงื่อออกสวยกันทั้งนั้นเลยทุกคน
<laughs> ว้าว เซ็กซี่มากเนี่ย
อะไรนะ <laughs> ยกแขนซ้ายขึ้นมาตั้งฉาก ข้างขวา กำหลวมหลวม
กำไว้กำไว้นั่นละ
โอ้ยจะว่าผ้าเห็ดอีหยังเนาะ
เออ
ผ้าพดก็เลยเสียเบิด
มีแนวกำกับกำโลด
ทันบ่ ทันบ่บ่ทันเหรอเตย บ่เป็นหยังดอกข่อยมีผัวแล้ว
เออนั่นละ <laughs> อันนี้เล่าหรืออวดครับ
อวด
โอเค
เข้าใจยัง
โอเคครับ
ปีนี้ก็32แล้วจะไม่ใช่เด็กๆแล้วนะคะ ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน ค่ะ นี่ยิ่ง4คนข้างหน้ายิ่งเยอะกว่าหนูอีก
<laughs>
นี่ป้าคนที่สองนี่ไม่ใช่ย่อยเลย
บ้าแล้วเหรอนะ
ป้ากำคันซอให้ดูสิเอาดีๆนี่ในวัดนะป้าเบาๆกำยังไงโอ้
อุ๊ยทำไมพี่เขาอ้าปากอ้าปาก
จับให้มันดีๆสิระวังมันจะโดนแฟนคลับ กำคันซอ ป้าฉันอยากรู้เหลือเกินบ้านป้าอยู่ไหน
เฮ้ยเป็นคนแถวนี้
เฮ้ยเป็นคนแถวนี้เหรอที่ไหนบอกดิ
แถวไหนอะ
ดอนตูม
<laughs>
เจ้าถิ่นนี่หว่า ของแท้เลยคันซอนครปฐมจับยังไงคะ
ครับ
อ๋อ โอ้ยเสียนไม่ไพ่มันสินั่นน่ะ
ว่ายานเสียนสักหน่อยเนาะ
โอ้ย ว่าเป็นอย่างเราคอยจับเอง
เอา
ปลอดภัยที่สุดแล้ว
ครับ
จับเบิ้งบ่ละ
มันบ่ได้ครับผม
เต้อ๋อโอเคโอเค
บ่คุณเลย
คนคอยท่าเขาหลงมนเด้อพี่คนคอยท่าเขาหลงมนเด้อพี่เขานังอายเมื่อดีเขาสออายส่งมาเหมือนอย่างว่าโดดนานจะงั่งสั่งบ่เป็นคือลมและพวกนำซอเจ้าสาวไหลบ้านก็จือกันน้อพี่สาวไหลบ้านก็จือกันน้อพี่ส่งปุ่นส่งปีก็ซออายบ่ดังหรือใจตั้งใจเปลี่ยนให้หันยานบ่เป็นอันกินพวกนำซออาย
เยอะ โยนโยนโยน
ลงมาใจละอ่อนอีอ่อนปิตาอ่อนซอละอ่อนอีอ่อนอีซ้ำสายไล่หาวแทพี่ ซ้ำสายไล่หาวแท้พี่จังแม่นอายสีหวานดีแท้นอ สอเอ้ยน้องลงมันเสียเจ้าอยากเด้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้นอ เอาคนสีมาเป็นเคยพ่อ เอาคนสีมาเป็นเคยพ่อมาไว้อ่อนอ่อละสีซอกล่อมนอ คือไอเนาะบัดนี้ ว่ามันสิแม่นโควิดซะบ่ ไม่ใช่ไม่ได้เป็น
อ้าวเหรอ
ขยับมาขวาหัน
พูดซะขนลุกเลย
สีซอยอีกหนึ่งข้างนะคะ
ครับ
ขอเสียงคนที่ ฮะ โอ้ช็อตเลย ไอ้นี่บอกขอเสียงคนที่อยากขอเสียงคนที่ชอบฟังเสียงซอหน่อย อ๋อมีด้วย เออได้ เสียงซอออนยามนอนยามนั่งเสียงซอออนและยามนอนยามนั่งมาเป็นบางครั้งบัดยามอายบ่สีเฝ้าแม่พี่สีทรงตามลมเฝ้าแม่พี่สีทรงตามลมส่งหัวใจคนรอส่งซอเสียง ส่งซอ อ๋อ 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 นอเสียงซึ้ง
แม่นยัง
นี่ ลูกตั้งแต่อายุ
<laughs> น้องสาวตี
ไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนา
ไม่ใช่นะ
14 ปี
อ๋อ
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยยังเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อดีก็มีทอมไปมาเรียกลำไยทำไมล่ะนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนะไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร ขอบคุณบักสมด้วยจ้า
ยังไงช้า
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายนะไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮันน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเทจะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะเนี่ยน้องแพรน้องฟิล์มน้องเฟิร์นแล้วไปอย่างบ่เอิญกันละคุณพี่
เอียง
เธอหรือจะมีแฟนที่อุ่นดีอย่างฉันสวดทรงนี้
อย่าว่า
ลูกเครื่องแบบมาด้วยกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำไม่ไหลกระเป๋าก็ควักคอได้กางเกงก็ยีนเลวายจะเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี อยู่บ้านเฮา อีแม่เอิญอีแอน
เออ
ถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายแต่ไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮันน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ชื่อเทจะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องแพรน้องฟิล์มน้องเฟิร์นแล้วไปอย่างบ่เอิญกันละคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่อุ่นดีอย่างฉันสวดทรงนี้ลูกเครื่องแบบมาด้วยกันเปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นที่ทันสมัย จมูกดูสันเป็นคมเส้นผมยังทำไม่ไหลกระเป๋าก็คกคอได้กางเกงก็ยีนลีวายจะเรียกลำไยละคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี อยู่บ้านอีแม่เอิญอีลา มาอยู่นครปฐม โอ้ยเปลี่ยนชื่อ แอนนี่พะนะ วันนี้ใครโสดขอเสียงหน่อยจ้า โสดเฉพาะวันนี้ โสดเฉพาะตอนนี้ด้วย กอดหมอนข้างคิดตั้งว่านอนกอดอายสุขใจหลายได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้าไอมายิ้มให้ระรื่นบ่อยากตื่นคือจังมีความสุขหลายคิดพ่อหน้าไอจ้ายำน้องนี่นอนกอดแต่หมอนสองแขนกอดแทนต่ออายคิดอ่อนตอนยามนอนอยากเอาขาการชายเอ้ยชายอยากกอดอายเอมี่อยากกอดหมอนอยากกอดอายเอมี่อยากกอดหมอน ขอบคุณมาลัยสวยๆด้วยนะคะ บาทใดนออายสิขอแล้วอายสิแต่งหาแรงๆนอนตะแคงได้แต่หำฮอนหันมากอายมือได้แม่สิแห่บนวอนเลี้ยงสลอนโอวีโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอยู่ใส่ยาให้ทาดนพอสิ้นฝนจากข้าวกระเดาละนอขันมากอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอน ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้สาวโยกเด้อ
บาทใดนออาสิขอแล้วอายสิแต่งหาแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำฮอนหันมากอายมือได้แม่สิแห่บนอนเลี้ยงสลอนโอวีโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอยู่ใส่ยาให้ทาดนพอสิ้นฝนจากข้าวก็เดาแล้วนอคิดฮอดอายสุขใจที่น้องนี่รอทุกคืนนอน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนอนกอดแต่หมอน ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณของฝากขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ